สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมpower ประดิษฐ์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ของวันที่ 16 สิงหานะครับ power ของประดิษฐ์นะครับ หน้านะครับ ขาวนะครับท่านนี้นะครับ รุ่น 1,000 วัตต์นะครับ รุ่น 1,000 วัตต์นะครับขาวปลาลูกใหญ่นะครับตาเซเตอร์นะครับดูเป็นเฟสนะครับ เป็นรุ่นเฟสนะครับ ขาวปลาตัวใหญ่นะครับ เป็นลูกนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ให้ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ สามารถขับทั้งได้ ทั้ง horn ทั้งกลางทั้งแหลมนะครับ ทั้งเบสได้หมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้ผมก็จะขับ 18 2 ดอก แล้วก็กลาง 2 ดอกนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดู นี่ครับ channel หนึ่งนะครับ channel หนึ่งเป็นกลางนะครับ channel หนึ่งเป็นกลางนะครับ channel สองเป็นเบสนะครับ นะครับ 9,000 บาทนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ นะครับตู้นะครับ หันหน้าไป นะครับ 9,000 บาทนะครับ สไตล์ลูกใหญ่นะครับตัวนี้ สไตล์ลูกใหญ่แล้วก็เบสสายนะครับ เสียงนะครับ เสียงกลางนะครับ ชัดเจนแน่นอนนะครับ นะครับ ฝั่งนี้เป็นเบสนะครับ ฝั่งนี้เป็นกลางนะครับ ขับได้ทั้งเบสทั้งกลางนะครับพัดลมอยู่มีอยู่3ตัวนะครับพัดลม อัดลงไปนะครับ เครื่องใหญ่นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ให้ไปเลยนะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ2นะครับ เสียงกลางนะครับ ได้ทั้งกลางทั้งฮอนนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ แท้แน่นอนนะครับ ประดิษฐ์นะครับ สายเก่าๆโบราณนะครับ ถ้าเข้ามาได้นะครับเผื่อลูกค้าต้องการนะครับ ฝากทุกท่าน มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ